สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะรีวิวรองเท้าวิ่ง 2 คู่จาก Puma นะครับ ก็คือคู่นี้ก่อนนะครับ Fast Forward Nitro Elite คู่นี้เป็นรองเท้าวิ่งระยะ 5-10 กิโลนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็คือ Fast R Nitro Elite 1 นะครับผม ทำไมผมถึงบอกว่า ผมผิดหวังกับรองเท้าทั้ง 2 คู่นี้นะครับ เอาเป็นว่าเริ่มที่คู่นี้กันก่อนนะครับ Fast Forward นะครับ คู่นี้โดยรวมนะครับ ให้ดูที่โฟมนะครับ มีการเฉือนโฟมออกบริเวณหน้าเท้าปลายเท้าแล้วก็บริเวณส้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการยืนการเดินการวิ่งก็จะอยู่บน พื้นโฟมบริเวณกลางเท้านะครับ คู่นี้มีแผ่นคาร์บอนแทรกมาให้บริเวณกลางเท้าเท่านั้นนะครับผม แรงดีดเด้งของคู่นี้ถือว่าดีระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถือว่าโดดเด่นอะไรมากนักนะครับผม ส่วนความเร็วที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานรองเท้าคู่นี้ ผมคิดว่าต้องเป็นความเร็วระดับแข่งขันนะครับ คือต้องวิ่งเร็วมากๆนะครับ รองเท้าถึงจะตอบสนองได้ดีนะครับ ลองวิ่งใน pace ที่ช้ากว่า 5:30 นะครับ ลองแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อย work นะครับ คือถามว่าวิ่งได้ไหมก็วิ่งได้ แต่ว่ารู้สึกว่ารองเท้ามันตอบสนองไม่ค่อยดีนักนะครับผม รองเท้าคู่นี้มี drop 9 มิลลิเมตรด้านหน้า 27 ส้น 36 น้ำหนัก 205 กรัม มิติของรองเท้านะครับ ขอเริ่มที่ความยาวก่อน ความยาวถือว่ายาวปกติ ส่วนหน้ากว้างถือว่าค่อนข้างเรียวนะครับผม แล้วก็หน้าผ้าของเขาเป็นผ้าพลาสติก ให้ตัวได้ไม่เยอะนัก เพราะฉะนั้นแล้ว ความสบายในการสวมใส่มันจะออกไปทางกระชับมากกว่าสบายนะครับผม ส่วนการเลือกไซส์ก็ถือว่าเลือกตรงไซส์ได้เลย คู่นี้ได้มาในราคา 2,590 บาทนะครับ ก็ต้องไปลองหาตามช็อปพูม่าช่วงที่เขาลดราคาหรือไม่ก็ตามเพจรับหิ้วรองเท้านะครับผม ด้วยความที่คู่นี้มี drop 9 มิลลิเมตรนะครับ มันก็จะรู้สึกว่าหน้าเทเยอะพอสมควร แล้วก็ มันมีการปาดโฟมด้านหน้าออก เวลาหน้าเทแล้วก็ปาดโฟมด้านหน้าเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่านิ้วเท้าเรา มันใกล้กับพื้นมาก มันเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรมารองรับแรงกระแทกนิ้วเท้าของเรานะครับผม การวิ่งลงส้นแล้วก็ลงหน้าเท้าคู่นี้ผมว่ามันไม่ค่อยเหมาะนะครับ ด้วยดีไซน์ของมันมันออกแบบมาให้มีโฟมบริเวณกลางเท้านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการวิ่งตบลงกลางเท้าแตะยกแตะยกรีบไปอย่าแช่เท้านานถือว่าทำได้ดีนะ แต่ว่าถ้า แช่เท้านานมันมีปัญหาอะไรคือเวลาเราแช่เท้านานใช่ไหมครับโฟมมันยุบแล้วทีนี้จังหวะที่เราจะกลิ้งไปข้างหน้า แล้วรู้สึกว่านิ้วเท้าเรา มันสัมผัสกับพื้นเยอะแล้วบางทีผมรู้สึกว่ามัน ปวดกระดูกนิ้วเท้านะครับ คือคู่นี้มันเหมาะสำหรับลงกลางเท้าอย่างเดียวแตะยกแตะยกรีบไป แล้วก็เหมาะกับวิ่งเร็วซ้อมวิ่งทำความเร็วอย่างเดียวนะครับ คือถ้าเอามาวิ่งช้าวิ่งไม่เร็วมาก ผมถือว่ามันไม่ค่อยโอเค มันตอบสนองไม่ค่อยดี แต่ว่าถ้าเรา ใส่ความเร็วนะครับ จากที่ลอง test มาใน pace 4 ครึ่งลงไป 4 ครึ่ง pace 4ถือว่ามันตอบสนองได้ดีนะ คือ รอบขาเราสูงใช่ไหมครับ พอรอบขาเราสูงนะครับ หรือว่าก้าวยาวขึ้น ต่อให้ก้าวยาวขึ้น รอบขาเราก็จะ สูงตามไปด้วยใช่ไหมครับ พอรอบขาเราสูงนะครับ เวลาที่เท้าแตะพื้นก็จะน้อยลง เพราะฉะนั้นแล้วการแตะยกแตะยกเนี่ยมันไปได้ดีกว่า แล้วก็ยิ่งกด เร็ว เร็วไปเรื่อยๆนะครับ อย่างต่ำกว่า pace 4เนี่ยผมทดลอง sprint ดูก็รู้สึกว่า มันตอบสนองได้ดี มันไปได้ดี มันยุบก็จริง แต่รู้สึกว่ามันนุ่มเด้ง มันมีแรงคืนที่สูงนะครับ มีแรงคืนที่สูงสูงกว่า วิ่งช้าๆ ก็ถือว่ามันเหมาะกับการวิ่งใน pace เร็วๆ เอามาแข่งทำความเร็วนะครับ คู่นี้ถ้าวิ่งช้าไม่เหมาะเลย ข้อดีของรองเท้าคู่นี้ก็คือมันเป็นรองเท้าที่มีน้ำหนักเบานะครับผม เบาแล้วก็ยกขาง่าย ควงขาง่าย คนที่จะใส่รองเท้าคู่นี้ได้ดี ผมมองว่าต้องเป็นนักกีฬาหรือเป็นคนที่มีความแข็งแรงสูงนะครับ มีความแข็งแรงมากนะครับผมถึงจะวิ่งรองเท้าคู่นี้ได้ดี เพราะว่า มันตัดเรื่องความสบาย ตัดเรื่อง cushion นะครับจากโฟมอะไรพวกเนี้ยแล้วก็มันบังคับให้ลงกลางเท้านะครับ แล้วก็ คิดว่าต้องเป็นคนที่มีน้ำหนักตัวเบา แตะยกแตะยกไปได้ไวนะครับ ถึงจะใส่รองเท้าคู่นี้ได้ดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นรองเท้าระยะประมาณ 5-10 กิโลเท่านั้นเองนะครับ เรื่องของ การ support อะไรต่างๆ จากรองเท้าถือว่ามีน้อยนะครับ คือสรุปโดยรวมเลยนะ คู่นี้ผมมองว่า ไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับผมเอาจริงๆแล้วไม่ว่าใครไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือไม่ใช่นักกีฬาเป็นนักวิ่งทั่วไปอะไรเงี้ยไม่ว่าจะวิ่งช้าวิ่งเร็วคือผมมองว่าคู่นี้มันออกแบบมานะครับออกมาแบบนี้ก็จริงแต่ว่า มันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับผมถือว่ามันขาดอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็ ในโลกอ่ะมันมีรองเท้าเยอะแยะให้เลือกให้ลองใช้นะครับ ผมคิดว่า มันก็คงมีรองเท้าที่ มีประสิทธิภาพแล้วก็ตอบสนองอะไรหลาย ๆ อย่างที่ดีกว่าคู่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าคู่นี้ฟังรีวิวอย่างเดียวพอนะครับ แล้วก็คิดว่า ก็ไม่น่าจะต้องซื้อมาลองใช้นะครับ แต่ว่าถ้าใครคันใครอยากลองหรือใคร ชอบอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็ต้องไปลองไปตามหามาใช้กันดูนะครับ แล้วก็ ถ้าใครหามาใช้แล้ว ได้ผลอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับเผื่อเพื่อนๆที่ผ่านแวะเข้ามาจะได้เข้ามาดูเข้ามาอ่านกันครับอ่ะต่อไปมาว่ากันคู่นี้ Fast R Nitro Elite 1 นะครับผมคู่นี้ก็ผิดหวังอีกเหมือนกัน ผิดหวังยังไงคือคู่นี้ตอนแรกคิดว่ามันเป็น hyper shoe นะด้วยรูปทรงของมันอะไรเนี่ยมันน่าจะเหนือกว่า super shoe นะครับผมแล้วก็คิดว่า มันน่าจะมีโฟมที่หนานะครับมีโฟมที่หนาหรือไม่ก็ มันมีแรงดีดเด้งส่งที่รุนแรงนะครับ ปรากฏว่า ผิดคาดหมดเลยนะครับ ผิดคาดยังไง เรามาว่ากันที่โฟมของคู่นี้กันก่อนนะครับโฟมของคู่นี้แยกเป็นโฟมด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหน้าเป็นโฟม top คือเป็นโฟม Nitro Elite นะครับมันให้ feel ที่แน่นเด้งนะครับมีระยะยุบตัวที่น้อยนะครับ โฟมด้านหน้าเนี่ยสูงแค่27มิลเองนะครับผมส่วนโฟมด้านหลังเป็นโฟม EVA นะครับผม feel การเดินนะครับเวลาลงส้นรู้สึกว่านุ่มนะครับนุ่มสบายดีแต่พอเวลาวิ่งจริงอ่ะรู้สึกว่า โฟมมันยุบตัวแล้วมันคืนตัวไม่ทันส้นของเรานะครับส้นเท้าของเรากระแทกพื้นนะครับผมวิ่งลงส้นกระแทกพื้นนะครับลองวิ่งกลางเท้านะครับวิ่งกลางเท้าลงเต็มเท้าแต่ว่า จังหวะที่ส้นลงพื้นอ่ะก็จะรู้สึกว่ามันกระแทกพื้นอีกเช่นกันนะครับรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ถ้าวิ่งลงหน้าเท้าก็รู้สึกดีหน่อยนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะผมอ่ะเป็นคนไม่ค่อยชอบ feel ที่แน่นแน่นแบบไม่ค่อยโอเคคู่นี้ถือว่าไม่ค่อยโอเคสำหรับผมคือมันแน่นแล้ว มันเด้งก็จริงนะครับมันมีระยะยุบนิดนึงแต่ว่าปัญหาคือ พื้นของโฟมมันเตี้ยไปอ่ะมันแค่27มิลนะครับคือตอนแรกก่อนจะซื้อมาคิดว่าคู่นี้ มันน่าจะมีโฟมที่สูงนะครับหรือไม่ก็เป็นรองเท้าที่มีแรง ดีดเด้งสูงอะไรเงี้ยประมาณว่าเป็นรองเท้า hyper shoe ดีๆคู่หนึ่งแต่ว่า พอซื้อมาแล้วก็ใช้งานจริงรู้สึกว่า มันตาลปัตรมันกลับกันหมดเลยนะครับคือ <laughs> โฟมแน่น เด้งก็จริงแต่ว่ายุบตัวน้อยแล้วก็พื้นด้านหน้าเตี้ยแล้วก็ด้านหลังเนี่ยดันกลายเป็นโฟม EVA แล้วก็พอวิ่งแล้วรู้สึกว่า ส้นกระแทกพื้นนะครับแล้วราคาค่าตัวของมันเนี่ยราคาป้ายนะครับราคาป้าย 9,400 บาทแพงเลยนะครับแต่ว่าคู่นี้ได้มาในราคา 3,690 บาทก็ถือว่ายังโอเคก็ถือว่าซื้อมาลองนะครับก็ ผิดหวังเลยตรงเนี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าเอามารีวิวให้ฟังกันนะครับผมส่วนเรื่องการระบายอากาศถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับอยู่ในเกณฑ์ดีแบบดีกลางๆก็ยังพบปัญหา ระบายอากาศไม่ทันนะครับอมความร้อนบ้างเล็กน้อยผ้า upper ก็ยังเป็นผ้าพลาสติกนะครับแต่ก็ บางลงมันบางลงจากรุ่นก่อนหน้านี้ที่รีวิวก็คือ Fast Forward นะครับผม ความมั่นคงถือว่าเป็นรองเท้าที่มั่นคงดีนะครับมั่นคงดีการยึดเกาะก็ถือว่ายึดเกาะได้ดีมากไม่มีปัญหาอะไรปัญหาบาดกัดเสียดสีอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับผมโครงรองเท้าด้านหลังก็ มันล็อกข้อเท้าอะไรได้ดีนะครับไม่พบปัญหาส้นหลุดอะไรก็ถือว่าพูม่าเขาออกแบบเรื่องส้นอะไรเงี้ยมาได้ดีนะครับเรื่องส้นเรื่องโครงรองเท้าด้านหลังนะครับ ส่วนมิติรองเท้า คู่นี้นะครับความยาวถือว่าปกตินะส่วนหน้ากว้างถือว่ากว้างกว่าคู่เมื่อกี้นิดนึงรองเท้าสามารถเลือกตรงไซส์ได้นะครับราคาที่ซื้อมา 3,690 บาทนะครับผมก็ซื้อมาจากร้านเดียวกับคู่เมื่อกี้นะครับแล้วก็มีคู่หนึ่งก็คือ Deviate Nitro Elite 2นะครับคือผมซื้อมาพร้อมกัน3คู่นะครับของ Puma นะครับผมก็ลองไปหากันดูนะครับ ตามช็อปช่วงลดราคาหรือไม่ก็ตามร้านตามเพจที่ว่าเอารองเท้าหิ้วหรือว่ารองเท้า outlet อะไรพวกนี้มาขายนะครับก็ลองไปหากันดูครับส่วน drop ของคู่นี้มี drop 8มิลลิเมตรนะครับด้านหน้า 27 โฟม top ส่วนด้านหลัง 35 เป็นโฟม EVA นะครับก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ feel การวิ่งก็ ถือว่ามันเป็นรองเท้าที่แน่นนะครับถือว่าแน่นถ้าต้องลงหน้าเท้าอะไรเงี้ยถือว่าโอเคที่สุดถ้าลงกลางลงส้นผมว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ลงกลางพอได้แต่ว่าต้องทนรับแรงกระแทกนะครับเวลาส้นเรา กระแทกพื้นอ่ะเพราะว่าโฟมมันยุบตัวคืนตัวไม่ทันนะครับถ้าวิ่งลงหน้าเท้านะครับหรือค่อนไปหน้าก็จะรู้สึกดีหน่อยแต่ก็ ถ้าคนที่ชอบนุ่มๆคิดว่าไม่ตอบโจทย์นะครับเพราะว่ารองเท้ามันแน่นยุบตัวน้อยนะครับแต่ว่าเรื่องแรงดีดเด้งแรงส่งอะไรเงี้ยถือว่าดีนะครับแต่ว่า มันเป็นรองเท้าที่รู้สึกว่ามันวิ่งไม่ค่อยสบายเท่าไหร่แต่ถามว่าสนุกไหมผมว่า มันไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับคู่นี้ก็ถือว่าผิดหวังอีกคู่หนึ่งนะครับแล้วก็ เมื่อ 2คู่นี้เมื่อเอามา ลองวิ่งด้วยกันก็รู้สึกว่าไม่โอเคทั้ง2คู่นะครับแต่ถ้าถามว่าผมชอบคู่ไหนของ Puma ผมชอบคู่ Deviate Nitro Elite 2นะครับคู่นั้นจะลงตัวกว่าแล้วก็ใช้งานได้หลากหลายกว่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเป็นคลิปที่ว่ามันแตกต่างจากคลิปที่ผมเคยทำมานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยอยากที่จะ bias อะไรกับรองเท้าแต่ว่าอันนี้เป็นความชอบเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับกับรองเท้าทั้ง2คู่ที่ว่าเอามารีวิวในคลิปนี้นะครับผมใครคิดเห็นอะไรยังไงก็ลองพิมพ์ลองคอมเมนต์กันมานะครับใครมีคำถามอะไรก็ส่งคำถามกันมานะครับผมก็เดี๋ยวไว้พบกับคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ